สวัสดีครับอยู่กับรายการ Jay the ninja Cast Gaming อยู่ผม Jay the ninja วันนี้ผมก็จะมาเล่น Hunger Games Simulator กันอีกตามเคยนะครับเพราะวันนี้ผมสนใจทาง Hunger Games Simulator มากอยากให้จบไวๆคือตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่นินจาเกมครั้งที่ 6 แล้วหลังจาก part ที่แล้วอาจารย์จระเข้นะครับก็ได้ชนะการแข่งขันนินจาเกมครั้งที่ 6 ไป แต่ผมไปอ่านประวัติมาแล้วอาจารย์แรดอาจารย์ควายอาจารย์จระเข้ผมไปดูประวัติมาแล้วมันร่วมมือกันอ่ะ มันร่วมมือกันเพื่อไปปราบพวก หมาพวกเสือที่มันเป็นตัวร้ายที่มันหนีคุกออกไป มาวันนี้เราเข้าสู่เกมนินจานะครับ อันนี้ครับ นินจาเกมครั้งที่ 6 ครับมาบอกเลยว่าครั้งนี้มันเหมาะกันมากกับพวกนี้เพราะนินจาเกมและตัวละครจากในเรื่องเลโก้ Ninjago นะครับโอ้โห อันนี้คือเด็กๆผู้ชายหลายคนต้องรู้จักครับเด็กๆผู้ชายหลายคนคงต้องชอบเลโก้พวกนี้แน่นอนในยุคของป .5 ป .6 อะไรวะเนี่ย ผมดูตั้งแต่ช่วงป .5 ป .6 ป .5 ป .6 มาเริ่มแต่ป .5 คือภาคแรกครับตั้งแต่ 2011 ยัน 2016 อ่ะ 5 ปีอ่ะ 5 ปีอ่ะผมดูทุกปีเลยยกเว้นปีเนี้ยผมไม่ได้ดูแล้วไม่ค่อยชอบแล้วตอนนี้มาชอบมวยปล้ำนี่และรู้ไหมเกร็ดความรู้อย่างหนึ่ง ชื่อ Jay the ninja รู้ไหมผมได้มาจากไหนผมได้มาจากเขาคนนี้ครับโอ้โหตัวโปรดผมเลย เป็นตัวโปรดผมนิสัยก็คล้ายๆผมด้วยโอ้โหมันจะเป็นอะไรกันแน่วะ แม่งนิสัยแม่งเหมือนกูเปี้ยเลย โอเควันนี้เราก็มาเล่นกันเลยนะครับ กติกาก็คือใครชนะก็ได้เข้าแข่งขันนินจาเกมครั้งสุดท้ายเพื่อหาคนที่แกร่งที่สุดใน ผู้ชนะของนินจาเกมทั้งหมดครับผม ขอโทษครับพี่แบงค์ ผมลอกพี่มา <laughs> ทั้งหมดเลย โอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่ามา บอกเลยว่าทีมพวกนี้ ตัวโปรดผมเยอะมากเลยและผมอ่ะ ดูตั้งแต่ภาคแรกยันภาค 2015 คือภาค reboot ภาค reboot คือภาคสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิ ภาค reboot อีกอันหนึ่งอ่ะภาคของ 2015 เอ้ย 2015 มันก็ reboot เดี๋ยวกันนะ 2014 reboot อ๋อ 2014 คือ reboot ครับ 2015 คือ อะไรวะ 2015 คือภาคที่มันจะรวมเหล่า อาจารย์ของแต่ละธาตุมา ทำให้แต่ผมไม่ได้เอาพวกนั้นมาใส่พวกนั้นก็ถือว่าเท่ดีนะแต่ผมไม่ได้เอามาใส่เนื้อที่มันเต็ม นั้นเรามาเริ่มกันเลย โอเคทีมที่หนึ่งครับใครกับเจนะครับตัวโปรดผมเลย2ตัวนี้ แน่นอนครับผมเชียร์เจครับชื่อตัวเองก็ต้องแน่นอนต่อไปโคกับเซนนะครับเพื่อนซีกันไอ้สองคนนี้ ต่อไปนะครับ อาจารย์นะครับเซนเซกามาดอนกับเซนเซวูพี่น้องกันครับสองคนนี้ต่อไปเนีย กันลอย เนียน้องสาวของใคร ลอยลอยคือ นินจาเขียวนินจาทองลอยกามาดอน สามชื่อมันมีสามชื่อครับสี่ชื่อลอยครับสี่ชื่อ แม่งชื่อเยอะชิบหายต่อไปสเกลกับแฟงทอมนะครับอันนี้ผมเพิ่มเกร็ดความรู้ไปครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ ไอ้งูครับมันคือตัวร้ายในหลักของภาค2นะครับ งูแต่ละตัวก็จะมีพลังพิเศษของมันนะครับ พลังพิเศษก็ตามชื่อเลยครับมาสเกลมีพลังแห่งการสะกดจิตนะครับ ต่อไปแฟงทอม มีพลังในการกัดสิ่งของให้กลายเป็นพวกมันได้ก็คือกัดทีจะกลายเป็นงูครับ ต่อไปเอ็กซิดิคัสก็คือพวกพ่นวิโนมาริพ่นพิษ และสามารถทำให้ละลายได้ต่อไปคอนสตัคไทสเกลิดอร์ เป็นตัวที่สามารถมุดดินได้ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปหาดูเอาเองแล้วกันผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วแหละไม่ได้ติดตามนะต่อไป พวกของเราโครงกระดูกในภาคแรกสมุไคไวแฟลชสมุไคนี่คือตัวหัวหน้าใหญ่ที่สุดของเหล่า สเกเลตันนะครับมันเป็นหัวหน้าแล้วก็โดนยึดบัลลังก์จากลอร์ดกามาดอน ต่อไปไวแฟลช เป็นหัวหน้าย่อยอ่ะเป็นยังไงทหารเอกอ่ะทหารเอกของซามุไค แต่ว่ามันไม่โผล่มาในอะไรนะไม่โผล่มาในเนื้อเรื่องหลักมันโผล่มาในเนื้อเรื่องเสริมครับผมดูเนื้อเรื่องเสริมมาแล้ว เนี่ยไอ้ภาพนี้ก็คือในเนื้อเรื่องเสริมนะครับต่อไปครันชาทหารเอกอีกคนหนึ่งของซามุไคต่อไปนัคเคิลคู่หูของครันชาที่มันตีกันโคตรเยอะมากเลยตีกันเยอะมาก โอ้ยเงียบเลยโอ้โหรถพยาบาลผ่านไปแถวนี้อ่ะต่อไปพิกเซลกับอาจารย์เดิร์ดนะครับพิกเซลนี่เป็นตัวในภาคของ reboot ก็มาเหมือนกัน เป็นตัวหุ่นยนต์ที่โดนบังคับ ต่อไปเซนเซเดิร์ดโอ้ย เซนเซเดิร์ดอาจารย์ที่กากชิบหายเลย แต่ก็ฮาในตัวมันอยู่ต่อไปเจโนคริปตันหัวหน้าของเหล่านินดรอย ต่อไปไปรอ อันนี้ที่ผมบอกครับว่างูมันจะมีอยู่ อะไรนะงูมันจะมี ความสามารถพิเศษของมันอยู่ไปซอคือไอเนี่ย ไพซอนี่สามารถหายตัวได้ และมันมีชื่อโดยเฉพาะของมันด้วยนะ ชื่อของสเกลก็คือฮิปโนไบรอันนี้แฟงพราย แอซิดิกัสวิโนมาริ สเกลิดอร์คอนสตัคไทไพซออนาคอนไดรครับผมจำได้หมดเลยต่อไป ทีมที่11 12เป็นเหล่าคุณพ่อของเดอะนินจานะครับ ใครพ่อของใครพ่อของเจพ่อของโคพ่อของเซนนะครับพ่อของใครผมไม่รู้ชื่อ ไม่เคยบอกเลย ต่อไปเอ็ดวอลเกอร์พ่อของเจนะครับพ่อกูเองแหละพ่อผมเองครับไม่ใช่ ต่อไปโลบักเก็ตพ่อของโคต่อไปดรจูเลนพ่อของเซนผู้ที่สร้างเซนขึ้นมาเราเริ่มกันเลย ต่อไป โอเคเริ่มได้ยินเสียงอุ่นขึ้น ลอยหนีจากโคโนโคเปียไป ซามูไคได้ เกีย ที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมา เซนหนีจากโคโนโคเปีย ใครเจอขวดที่เต็มไปด้วยน้ำดรจูเลนหนีจากโคโนโคเปียแอคซิดิคัสหนีจากโคโนโคเปียโค กัมมาดอนและแฟนทอมสู้กัน แต่เซนเซกัมมาดอนหนีไปได้และโคฆ่าแฟนทอมโอ้โหโคไอ้คนไอ้นินจาที่มีพละกำลังที่แข็งแรงดังหินผาครับสามารถฆ่าแฟนทอมไปได้แล้วแฟนทอมก็ไปแล้วครับหัวหน้า และอะไรนะ ใครที่ผมไม่รู้มีความสามารถพิเศษอะไร เซนนี่มีความสามารถพิเศษอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โคนี่คือสามารถพิเศษคือแข็งแรงครับ เจความเร็วใครน่าจะปล่อยไฟเกี่ยวกับไฟและเซนก็เกี่ยวกับน้ำแข็งผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เซนเซกัมมาดอนหนีไปได้แต่โค ฆ่าแฟงทอมแฟงทอมไปแล้วครับหัวหน้าของแฟงพรายไปแล้วครับตัวแรกต่อไปครับไปต่อเจอเชือกแล้วก็ ไม่ขีดไฟ เอสหนีจากโคโนโคเปียเนียหนีจากโคโนโคเปียพิกเซลได้ใส่มาคู่หนึ่ง เจได้ อะไรนะเจได้จั่วพลั่วพลั่วพลั่ว แน่ผมเชียร์อย่างสุดใจครันชานี่จากโคโนโคเปียดูสิจะเอาพลั่วไปทำอะไร เซนเซเดิร์ดได้สามง่ามจาก ในโคโนโคเปียคลิปเจเนอรัลนายพลคริปโต ได้หนีจากโคโนโคเปียสเกลิดอนหนีจากโคโนโคเปียไวท์แฟลชนัคเคิลพ่อของใครและเซนเซวูแบ่งทุกอย่างกันก่อนที่จะหนีไปสเกลหนีจากโคโนโคเปียโลบักเก็ตหนีจากโคโนโคเปีย โอ้โหไปกันหมดเลยครับนัคเคิลไปที่สูงเซนเซกามาดอนเจเนอรัลคริปตอน และเอสสู้กันนะสู้กันแต่เซนเซกามาดอนฆ่าได้สองคนโอ้โหพ่อของลอยนะครับก็ เก่งไม่เบาเลยครับแม่งเอ้ยชนะได้สองตัวโอ้โหพ่อของผมก็ไปแล้วนะครับพ่อของเจไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วตายห่าแล้ว เอสตายแล้วครับต่อไป นิยาตายจากการหนีจาก โอ้โหนิยาภาคนี้มึงมากากมากเลยโอ้โหในเรื่องนี้มันมีความกล้าหาญมากเลยนะนิยาเนี่ย ทำไมมึงมากากในนี้วะโอเคต่อไป ถ้าไอ้นี่ชนะนะ โอ้โหแม่งจะโคตรอึ้งเพราะมันไม่มีความเก่งอะไรเลยทุกคนนี่มีความเก่งหมดยกเว้นไอ้นี่ ได้ยารักษาจากบุคคลปริศนา นี่นินจาเกมหรือกาโมเกมหรือ Hunger Game Simulator อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เซนไปล่าโอเค พ่อของใคร เซนเซวูไพซอและวายแพลชตามล่าคนอื่นแน่พ่อกับลูกร่วมมือกันครับ สเกลได้ระเบิดจากคนปริศนาเนาะดูสิจะได้อะไรมาไพซอไอ้โคสำรวจแม่น้ำซามูไคโดนตำหนามขณะที่กำลังเก็บเบอร์รี่อยู่ สเกลิดอร์ ซ่อนตัวเองในพุ่มไม้ครับทำไมไม่เอาตัวเองมุดเข้าไปในดินวะ เจโดนตำด้วยหนามอ่าวงางไม้ ตัวโปรดผม ให้ซิริคันตั้งระเบิดและฆ่าดรจูเลนครันชาแล้วโลบักเก็ตโอ้โห part นี้ไปกันเยอะมากเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหแอ็กซิดิคัสนี่ไอ้พ่นพิษแม่งก็วิโนมาริก็นี่น่าติดตามเหมือนกันครับพิกเซลโดนหนามตามขนาดเก็บเบอร์รี่โอ้โห ลอยคิดถึงบ้านน้ำตาก็ไหล ตายไป7คนเหมือนกับ part ที่แล้วเป๊ะเลยตายแฟงทอมตายคริปตันตายเอสตายนิยาตายดรจูเลียนตายครันชาตายแล้วก็พ่อโคตาย ไอ้เหี้ยตายหากันหมดเลยต่อไป ไหนหนึ่งนักโคพยายามจะตั้งไฟและแต่มันก็ไม่สำเร็จมันก็เหมาะที่จะเป็นนักโคและนักติงตองดี แอ็กซิดิคัสไปหลับ ไปต่อตั้งแคมป์ โคตื่นตลอดทั้งคืนเซนเซวูตั้งแคมป์เจได้ยารักษาโรคจากคนปริศนาแน่พ่อของใครเอาหัว เอาคาถามาตบหัว ของไวแพช ปุ๊บตายไวแพชก็ตายคนหนึ่งแล้วครับ กามาดอนไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนสเกลเซนเซเดิร์ตเซนสเกลิดอนและลอยนอนด้วยกันในกระท่อมสมุไคไปหลับ ใครให้พิกเซลมาอยู่ ในบ้านของเขาโอ้โหพิกเซลใครมึงไปแย่งแฟนเซนเขาทำไมวะใครไปแย่งแฟนเซนทำไมเดี๋ยวเซนมาตบมึงหรอก Day 2ครับสเกลอยู่โง่ๆอยู่ดีก็ไปเหยียบระเบิดกับพื้นตายคนหนึ่งแล้วโอ้โหมันตายกันเยอะจังวะ พิกเซลพยายามจะหลับตลอดทั้งวันใครหนีออกจากเซนเซกัมดอนแน่นี่มันเทพ โคซาบะไคและใบตอมีคนอื่นอยู่ ใคร พ่อของใคร โอ้ยพ่อของใครหา แหล่งน้ำ เซนพยายามจะหลับตลอดทั้งวันเจได้น้ำสะอาดจากคนปริศนาเซนเซวูทำให้เซนเซเดิร์ตกใจ นักเคิลสร้างกระท่อม ลอยตามสต็อกสเกลิดอร์แอ็กจิริคัสได้น้ำสะอาดจากคนปริศนารู้ไหมครับว่าผมอ่ะติดตามมากจนผมมีพวกนี้อยู่อ่ะ ไปกันต่อเลย แน่ใน2ครับเซนเซวูไล่เซนพิกเซลแล้วก็เดิร์ดหนีไปนะครับ เซนเซกามาดอนทำ อย่างงี้ เซนเซวูนี่ก็ถือว่าแก่แล้วแต่ก็เก่งนะครับแก่แล้วเก๋าชิบหายเลย พ่อของใครได้ระเบิดจากคนปริศนานักเคิลทำอาหารก่อนที่จะดับไฟสเกลิดอร์ไคซามูไคและอซิดิคัสคุยเรื่องผีในไฟที่อ่อนๆลอยกับเจกอดกันด้วยความอบอุ่นเยี่ยม อย่ามาวายให้กูเห็นได้ไหมขอร้อง ถ้ากูอยู่ในนั้นนี่กูโดนวายแน่ๆโคได้ขวานมือจากคนปริศนาไปตอนไม่สามารถตั้งไฟได้และนอนเลยแบบไม่อุ่นเลยเยโด ลอยรักษาแผลของเซนเซวูแน่ไอ้สองคนนี้มันเพื่อนกันอยู่แล้ว ใครบังคับให้ซามูไคฆ่าพิกเซลหรือเซน แต่ซามูไคนี่เป็นคนดีปฏิเสธใครเลยฆ่าซามูไคทิ้งปุ้งโอ้โห เห็นพิกเซลกับใครเอ๊ะเห็นพิกเซลกับเซนเป็นเพื่อนเลยไม่ฆ่าครับไอ้ใครบอกว่ามึงต้องบอกเลยนะว่าปฏิเสธกูจะไว้ชีวิตมึงแล้วมันก็บอกว่าฉันไม่ทำแล้วมันก็เลยฆ่าทิ้งเลย กูก็คิดไปไกลเนาะเซนเซกัมมาดอนกับ พ่อของใครหนีไป ตามล่ากันคนอื่นอยู่โคไล่เจโอ้โหมันตามเนื้อเรื่องเลยว่ะมันสู้กันอยู่ไอ้สองคนนี้มันเกลียดกันสเกดอได้ขวานมือจากคนปริศนาไปต่อชิบหายแล้วอ๋อเชสเจอ๋อก็ใช่ไงกูตกในอันตรายไปต่อ อยู่ดีๆก็กินเบอร์รี่เอ้ามึงก็สกอร์เปียนอีกคนหนึ่งแล้วนะไอ้ไปต่อ เดอเซนเซเดิร์ดได้ขโมยบางอย่างจากนักโทษตอนเขาไม่ได้มอง เอ็กซิดิคัสตั้งเหยียบ อยู่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเหยียบระเบิดที่ตัวเองตั้งไว้มั้งน่าจะใช่เหยียบปุ้งระเบิดเลย โอ้โหตายกันไป3คนซามูไคเอ็กซิดิคัสและก็ไปต่อนะครับ แต่เจกูยังอยู่ เซนเซวูเดิร์ดและโค ไม่ สามารถลอบโจมตีลอยเจและสเกลีดอก็ได้ เย้ โอ้โหสามคนนี้มันตัวเทพกูมันตัวเทพ กูมันตัวเทพ เยโดกูมันตัวเทพแง่ดี ดีชิบหาย โคตรดีเลยวะ โอ้กูโคตรภูมิใจเลยเอ้ยพ่อของใครตายจาก dysentery เดี๋ยวก่อนนะ dysentery มันโรคอะไรวะเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันครับรู้แล้ว dysentery คืออะไรมันคือโรคบิดครับโรคบิดผมก็ไม่รู้คืออะไร จริงๆ กัมมาดอนแทงพิกเซลข้างหลังตอนนี้เธอไม่ได้มองโอ้โหกัมมาดอนนี่ก็มาเหนือนะเซนกับนักโคหนีไปเจอกันแล้วก็ตัดสินใจหย่าศึกกันครับใครได้อุปกรณ์ยารักษา The Feast นะครับ The Feast นะครับจะมีงาน จะเพิ่มอาวุธอาหารแล้วก็ ความจำกับคนที่ตายไปเจกับสเกลิดอร์สู้กันเพื่อเอาเนื้อสดโอ้ยใครวะเนี่ย เนื้อสด แต่สเกลิดอร์ยอมแพ้แล้วหนีไปโอ้โหเจกูเก่งโว้ย เย้เจกูมาว่ะแต่คนต้องตายในตอนสุดท้ายคอยดู เซน ใครสู้กันสู้ เซนใครสู้กับเซนเซกามาดอน และลอยอุ้ยพ่อลูกร่วมมือกันแต่เซนกับใครชนะว่ะโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่เหมือนนี่มันในสามมันน่าจะจบเกมแล้วอะนักโทษตายจากการติดเชื้อมันตายกันเยอะมาก Day 4นะครับโอ้โห Day 4มันเหลือ4คนสุดท้ายอะโอ้โห part นี้น่าจะไว ใครเจอเหมาะควันตั้งแต่ไกลแต่ไม่เข้าไปดู เซน ซ่อนตัวเองในพุ่มไม้เจได้ยารักษาแผลจากบุคคลปริศนาสเกลิดอร์คิดถึงบ้านโอเจกูต้องตายแน่เลยว่ะในคืนเนี้ย โอ้ตายโอ้ตายกัน8คนนะโอ้ย กูสงสารเจกูอะ เจผลักใครตกน้ำผาในการต่อสู้ด้วยมีด ดีดีว่ะโอ้ ตบมือตบมือโอ้ยเจแม่งกูมาว่ะสเกลิดอร์ตั้งไฟ เซนในอาหารสดจะตายคืนต่อไปตายแน่นอนดูนะสเกลิดอร์เจ็บเข่าหลังจากหนีจากเจ กูตบมือให้กูตบมือให้โอ้โหกูตบมือให้เลยเซนเก็บผลไม้จากต้นไม้ดูนะต่อไปตายดูนะ อะไรวะ volcano ระเบิดขึ้นสเกลิดอร์รอดนั่นไงเจกูไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เซนตายกลายเป็นผงคนที่ชนะก็คือสเกลิดอร์เห็นไหมเจกูตาย เจกูตาย นัว the fuck โอ้ยไม่หนุกเลยอย่างนี้ โอ้ยเจกูตายเนี่ยฮะ เฮ้ยเจกูตายโถ่เอ้ยเห็นไหมบอกแล้วเจตอนสุดท้ายต้องตายเห็นไหมสเกลิดอร์ไอ้คนที่แม่งเจ็บเข่าเสือกชนะไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยมึงอย่ามาอีกเลยกูไม่อยากให้มึงชนะเลย โอเคก็ใครก็ชนะครับเจดูสิใครฆ่าได้เยอะสุด ง้อเจฆ่าได้เยอะสุดกูก็ภูมิใจแล้วกูฆ่าเยอะสุด โอ้โหที่3อ่ะถ้ามึงได้ที่2นี่กูยังโอเคมึงมาตกมาที่3มึงตายหลังจากเซนเข้าใจไหมคือถ้าสมมติ เรื่องจริงถ้ามันไม่มีระเบิดขึ้นนะไอเซนแม่งอยู่ที่2ไอที่1แล้วไอไม่ใช่ดิ เจแม่งไปแล้วอ่ะแล้วเหลือเซนกับไอเนี่ยโอ้โหสเกลิดอร์มึงจะมาทำไมวะโอ้โหเอ้ย กูนี่อุตส่าห์เชียร์เจสุดหัวใจชื่อกูมึงเอาไปทาฆ่ากูตายโว้ย เฮ้ย โอเคครับ ก็ต้องขอจบกับนินจาเกมครั้งที่ 6 นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับสำหรับนี้ สวัสดีครับ เจกูตายจนได้